One, two, three, four. One, two, three, four.
และนี่นะคะก็คือที่หนึ่งค่ะนั่นคือนะคะสาขาปตทบ้านแพงค่ะ ที่สามารถทำยอดได้เยอะมากๆเลยนะคะ ไม่รู้ว่ามีเคล็ดลับอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปถามกลยุทธ์ และก็วิธีการทำกันเลยดีกว่านะคะ ว่าทำยังไงถึงเชียร์ลูกค้าให้สามารถเติมเงินของ Truemove H ได้เยอะขนาดนี้ไปกันเลยค่ะ
ครับ อันนี้ก็คือต้องให้น้องเขารู้จักนะครับ ต้องรู้จักกับผลิตภัณฑ์ของ Truemove H ก็ก่อน แล้วก็ให้น้องเขา hard sell เมื่อลูกค้ามาเติมเงิน ก็ให้ hard sell ให้เป็น 50 บาทมากกว่านะครับผม
ค่ะ
ครับ แล้วก็ให้น้องรู้จักที่จะ บริการลูกค้านะครับ ให้นั้นแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือคลื่น True Move ทางนู้นนะครับจะดีนะครับผมก็ลูกค้าก็เลยใช้ True Move H มากนะครับ ก็เลยเติมเงินได้มากตามไปด้วยครับผม
โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะเขาบอกว่าเคล็ดไม่ลับอีกต่อไปแล้วนะคะ ง่ายๆเลยทีเดียวค่ะ ทุกร้านเนี่ยก็สามารถเป็นที่หนึ่งได้เช่นเดียวกันนะคะ กับสาขาปตทบ้านแพงนั่นเองค่ะ และตอนนี้เดี๋ยวให้ทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะคะ เชิญชวนร้านอื่นๆกันนิดนึงดีกว่าค่ะ ว่าตอนนี้เนี่ยอยากเป็นที่หนึ่ง ต้องมาสอบถามหรือว่าขอเคล็ดลับได้ใช่ไหมคะ
ครับ อันนี้ก็คือเราต้องฝึกพนักงานร้านให้เก่งๆนะครับผมให้บริการร้านตามหมวด service ของเซเว่นนะครับผมแล้วยอดจะตามมาเองครับผม
โอ้โห สุดยอดเลยทีเดียวค่ะ เห็นบอกแล้วใช่ไหมคะว่าไม่ยากอย่างที่คิดอย่างแน่นอน ยังไงวันนี้ขอขอบคุณนะคะ สาขาปตทบ้านแพงมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะอีกหนึ่งสาขานะคะที่สามารถทำยอดได้ไม่แพ้กันเลยนั่นก็คือนะคะสาขาน้ำพองในนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกันเลยดีกว่านะคะว่ามีชื่ออะไรกันบ้างนะคะ และก็ที่สำคัญมีกลยุทธ์แบบไหนกันบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผม FC เชษฐสิทธิ์นะฮะซึ่งดูแลสาขา น้ำพองในของเรานะฮะสำหรับเทคนิคของร้านนะครับก็คือร้านมีการประชุมนะฮะ ให้ทราบถึงโปรโมชั่นนะครับที่ทางทรูเขาจัดนะฮะแล้วก็เราพยายามที่จะขาย ซิมนะฮะแลกซื้อในราคา 1 บาทให้ลูกค้าก่อนนะฮะแล้วก็เมื่อลูกค้าได้ซิมไปแล้วนะฮะก็จะมาเติมเงินที่ร้านแล้วก็แนะนำให้ลูกค้าเติมครั้งละ 50 บาทฮะอันนี้ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะในการที่เราเองนะฮะจะได้เพิ่มยอดขายกับร้านอีกทางหนึ่งด้วยนะครับครับขอบคุณครับ
โอ้โห เห็นไหมคะว่ากลยุทธ์นะคะของสาขาน้ำพองในก็ไม่แพ้กันเลยค่ะ ถ้าใครนะคะจะอยากได้เคล็ดลับดีๆ แบบนี้กลยุทธ์ดีๆ แบบนี้ก็สามารถมาสอบถามได้ใช่ไหมคะมาสอบถามได้ด้วยนะคะ อยากให้ฝากอะไรไว้สักนิดนึงค่ะ ให้กับร้านค้าอื่นๆนะคะ ที่บอกว่าอยากได้อันดับ หรือว่าอยากได้เงินรางวัลเหมือนสาขาน้ำพองในกันสักนิดนึงค่ะ
ครับตัวนี้นะฮะถ้าเราได้รับข้อมูลข่าวสารไปนะฮะเราก็ควรที่จะไปประชุมวางแผนนะฮะแล้วก็นำโปรโมชั่นนะฮะมาผลักดันในรายผัดของเรานะฮะอันนี้นะฮะต้องมีการตั้งเป้านะฮะให้น้องๆได้ทราบแล้วก็ช่วยกันผลักดันนะครับผม
โอเค ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ และวันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ กับสาขาน้ำพองในค่ะ ที่บอกว่ามีกลยุทธ์สุดยอด สมแล้วที่ได้รับรางวัลนะคะ กับเงินมูลค่าสูงสุดถึง 3,000 บาทแบบนี้จาก Truemove H นะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ
One, two, three, four. One, two, three, four. 時代のオープニングに驚愕のハプニングに必要な存在 Don't miss it so girls はいつも mystery なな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  loving girls Love and girls. なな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  loving girls Love and girls. 愛片手に One, two, three 湧き上がるよ energy ヒールを鳴らせ One, two, three, four 何待ってるの What you waiting for?